สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องพี่จังโก้ชาแนลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 กันยา 2568 ในขณะนี้เรามาอยู่กันที่ หน้าเซ็นทรัลเวสเกตหรือสามแยกบางใหญ่ ถนนกาญจนา สถานการณ์ตอนนี้ รถลาก็ วิ่งกันได้ สะดวก ไม่ติด มาก กำลังไหลไปได้เรื่อยๆ ที่นี่หน้าเซ็นทรัลเวสเกต หน้าบางใหญ่ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะเคยได้มาแล้ว มองเห็นลิบๆนู่นจะเป็น อีเกีย ศูนย์การค้า สิ่ง ใช้ภายในบ้าน ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ รถวันนี้ก็บางตาวิ่งได้ สะดวก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูอีก ดูถนนที่ทางที่จะขึ้นไป M8 ถนน M8 ตอนนี้เปิดใช้งานแล้วนะครับ ถนน M8 นี้ก็จะวิ่งจากบางใหญ่ ไปนครชัยศรี ไปนครปฐม ไป กาญจนบุรี ทางด่วน ขึ้นเราก็มาขึ้นกันอยู่ที่ บางใหญ่ ถนนกาญจนา หรือเราจะขึ้นมาจากเส้นรัตนทิเบศ ก็ได้ หรือจะขึ้นมาทาง ตลิ่งชันสุพรรณบุรีก็ได้ ตอนนี้ รถก็ บางตา เพื่อนๆหลายคนก็คงจะ เคยมากันแล้ว แต่ยังมีหลายๆคน ที่ยังไม่เคยมา ก็เชิญชวน เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ หน้าเซ็นทรัลเวสเกต ช่องทางคู่ขนานตรงนี้ จะไปนครชัยศรี หรือนครปฐม นี่คือทางด่วน M8 ที่เขาเรียกว่า M8 เราจะขึ้นตรง ช่องนี้ จะมีไปด่วน จตุจักรก็เลยไปหน่อยนึง รถช่วงนี้ ก็เบาบาง ไม่เยอะจนเกินไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ช่อง รถที่ลงมาจากนครชัยศรีหรือมาจากนครปฐม สำหรับช่องนี้ รถจะวิ่งไปตลิ่งชัน หน้าตลาดกลางบางใหญ่ คนที่ยังไม่เคยมาก็เชิญ เพื่อนๆมาเที่ยว ที่ ห้างเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะครับ รถที่วิ่งมาตรงนี้จะเป็นวิ่งมาจากตลิ่งชัน สุพรรณมาจากตลิ่งชัน หรือมาจากนครอินทร์ เห็นวิ่งมามีรถคันหนึ่งวิ่งมาสองคันนี้มาจากนครปฐม มาจากนครปฐมกาญจนบุรี แล้วมาลง ที่บางใหญ่ เพราะว่าถนน M8 นี้เปิดใหม่รถยังไม่เยอะ พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้จะเห็น รถขาลง ที่สองคันวิ่งมานั้นจะเป็นมาจากนครปฐม นี่ก็ขาลงมาจากนครปฐมจะมาลงบางใหญ่ เพราะขาลงพอดีนะครับ มาจากกาญจนบุรี อันนี้ขาลงขาขึ้น จะอีกฝั่งหนึ่ง รถ ทาง M8 ตอนนี้ก็ กำลังบางตา นะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆวกมาทางนี้ ทางนี้จะเป็นขาออกนะครับวิ่งไปทางสุพรรณบุรีบางบัวทอง หรือไป อยุธยา ทางนี้จะเป็นขาออกเขาเรียกว่าขาออก ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าเซ็นทรัลเวสเกต หน้าเทศบาลตำบลเสาธงหิน สำหรับวันนี้รายงานการจราจร สมัครเล่นแค่นี้ก่อนนะครับ จากช่องพี่โก้ชาแนล